อย่างสูง ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สังคมดีมีระเบียบเป็นเครื่องวัด คนเคร่งครัดต่อวินัยไม่สับสน เหมือนดอกไม้ร้อยรวมไว้ไม่วกวน เป็นมงคลคือมาลัยไหว้บูชา ดอกไม้จำนวนมากที่วางรวมกัน หากวางอยู่กระจัดกระจาย ก็จะดูรกรุงรังและไร้คุณค่า แต่เมื่อนำมาร้อยรวมกันด้วยเส้นด้าย ก็จะกลายเป็นพวงมาลัยที่งดงาม เส้นด้ายที่ใช้ร้อยดอกไม้ จึงเปรียบเสมือนวินัยที่เป็นกลไกในการควบคุมสังคม ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข สังคมใดขาดวินัย สังคมนั้นก็ก้าวสู่ความเจริญก้าวหน้าไม่ได้ สังคมจะมีวินัย ต้องเริ่มที่คนในสังคมมีวินัยก่อน และคนที่สมบูรณ์จะต้องมีวินัยทั้งทางโลกและทางธรรม วินัยทางโลกคือระเบียบแบบแผน กฎกติกาที่ใช้สำหรับควบคุมสังคม ให้ดำเนินไปด้วยความราบรื่น วินัยทางธรรมคือศีล เป็นกฎสำหรับควบคุมพฤติกรรม ทางกายวาจาของเรา ไม่ให้เป็นพิษแก่ใคร ไม่ให้เป็นภัยแก่ตนเอง ศีลห้าจึงเป็นวินัยทางธรรมเบื้องต้น ที่ช่วยรักษาระเบียบวินัยของสังคม สังคมดีมีวินัย จึงต้องใช้ศีลห้าจัดระเบียบอย่างนี้ สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อหนึ่ง คือการละเว้นจากการฆ่า คนเรานั้นไม่มีชีวิตสำรอง มีเพียงหนึ่งชีวิต ทุกคนจึงหวงแหนชีวิตของตน มากกว่าทรัพย์สินใดๆ พึงมีเมตตาจิตต่อกัน เพราะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ จะดลบันดาลให้มนุษย์ปลอดภัยในชีวิต ได้เท่าเมตตาที่มีในจิตใจ สังคมจะอบอวลด้วยความรัก ความเมตตาปราณี เพราะเราทุกคนไม่เบียดเบียนกัน สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อสอง คือการละเว้นจากการถือสิทธิ์ในทรัพย์สินของผู้อื่น เราต้องไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว เพราะความเห็นแก่ตัวเป็นไฟ ที่เผาผลาญสันติสุขของสังคม ต้องรู้จักเคารพในสิทธิทรัพย์สินของผู้อื่น เพราะการแย่งชิงทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่น คือการทำลายความภูมิใจของตนเอง สังคมจะก้าวหน้าหมดปัญหาการทุจริตคดโกง เพราะเรามีความซื่อสัตย์สุจริต สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อสามคือการละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เราต้องไม่เป็นคนใจหยาบมากรัก เป็นคนรักเดียวใจเดียว สิ่งที่สร้างความสุขในครอบครัว หัวใจสำคัญ ไม่ใช่สมบัติภายนอก หากแต่เป็นสมบัติภายใน คือความรักความอบอุ่นในครอบครัว สังคมจะสงบสุข ไม่มีปัญหาครอบครัว เพราะเรามีความพอใจในคู่ครองของตน สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อสี่คือการละเว้นจากการพูดมุสา พูดเหลวไหล พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ เพชรเทียมแม้หมื่นเม็ด สู้เพชรแท้เม็ดเดียวไม่ได้ คำพูดเท็จแม้หมื่นคำ สู้คำจริงแม้คำเดียวไม่ได้ พึงมีสัจจะความซื่อตรงต่อกัน สังคมจะงดงามปราศจากการหลอกลวง เพราะเราพูดอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริง สังคมมีวินัยด้วยการรักษาศีลข้อห้าคือการละเว้นจากการดื่มสุราเมรัย สุราและยาเสพติดมีประสิทธิภาพในการทำลายมนุษย์ สร้างความหายนะให้แก่สังคม เมื่อใดที่สติสัมปชัญญะถูกปกปิดด้วยอำนาจแห่งสุราเมรัย เมื่อนั้นการกระทำย่อมบูด คำพูดย่อมบิด ความคิดย่อมเบี้ยว สังคมจะเบิกบาน ปลอดภัยจากสิ่งมอมเมา เพราะเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุรายาเสพติด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ พระพุทธองค์ตรัสว่า วินัยที่ศึกษาปฏิบัติตามดีแล้ว เป็นมงคล คือความเจริญอันสูงสุด เพราะเป็นเครื่องมือนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และความสำเร็จในชีวิต สังคมจะดีจึงต้องเริ่มที่คนมีวินัยในตนเองด้วยการรักษาศีลห้า ถ้าทุกคนรักษาระเบียบวินัยของตนเองได้ดังนี้แล้ว ย่อมสร้างสังคมที่ดีได้อย่างแน่นอนค่ะ เป็นคนดีมีวินัยได้ประโยชน์ ป้องกันโทษไม่ให้เกิดประเสริฐศรี มีระเบียบมีวินัยใจเปรมปรี สังคมมีสันติสุข ทุกคืนวัน